นี่ก็ได้เอาดอกไม้ มาถวายนะคะ องค์ปู่องค์ย่านะคะ อยู่ที่ วัดป่าภูฮวกนะคะ บ้านโนนกกจาน ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณปากถ้ำนะคะ ปากถ้ำ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นหญ้าไทรนะคะ ก็จะมีปู่เวทนะคะสององค์ให้ ได้กราบไหว้ขอพรนะคะ สายบุญท่านไหนอยากจะมาก็เชิญมาได้นะคะ ถ้าผ่านมาทางนี้เนาะ ก็อยู่ที่ วัดป่าภูฮวกเชตวันนะคะ อยู่ที่ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ได้มา ทำความสะอาดนะคะ เรียบร้อย แล้วก็ดอกไม้มา ถวาย บายสีถวาย ขอพรปู่ไปด้วยกันนะคะ ขอให้ลูกหลานรวยๆปังๆเฮงๆนะคะปู่ขา วัดนี้นะคะ งวดนี้น้องแพนก็จะมาขอปู่เวทดูว่า ปู่จะให้ตัวไหนนะคะ ไม่ได้ขอปู่นานแล้วนะคะ ไม่ได้ขอปู่นานแล้ว ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นปากถ้ำนะคะ เย็นมากค่ะ
อาบน้ำขึ้นบนขึ้นมาเลย
ตรงนี้เย็นมาก พระศิวลีนะคะ ฝั่งด้านนี้ ก็จะเย็นมาก
ลองตักน้ำขึ้นมามาดูยัง
ยัง
น้ำ เคยเอามาใช้ไหม
ไหน
น้ำ ส่องไม่ได้เอาไปใช้มาส่องดู
แสดงว่าฝนตกนะคะแม่ชี
น้ำใสมากเลย
ฝนตกแล้วน้ำ น้ำขังนะ
น้ำในเขาเห็นไหมนะ นะ ไม่ได้ไปใช้มาส่องดูนะ
น่าจะเป็นตรงถ้ำนะคะแม่ชี เป็น เป็นถ้ำที่จะลงไป
อ๋อมันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เออไม่ใช่น้ำตาไม่ชีมองยังไงดูเป็นน้ำ
ค่ะ เป็นถ้ำ
เออ ไม่ชีตาไม่ดี
ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น
ไม่ใช่น้ำ
ถ้ำนะคะ
เข้าไปลึกกว่านี้ได้ไหม
ได้ แต่ว่าต้องฝั่งนู้นค่ะ
ไหน
เข้าตรงที่ว่าตรงเย็นๆออกมา นี่ก็ เจ๊น้อยกำลังขอพรปู่
มากเลย
ขอพรปู่นะคะ ฝนตกต้นไม้กำลังเขียวชอุ่มนะคะ กำลังเขียว มาทำความสะอาด พายายเฒ่ามาขอโชคขอพร จ้า สาธุไปด้วยกันค่ะ